สื่อธรรมะพ่อครูตอน ศิษย์เก่ามาช่วยจัดค่าย ยอส.เป็นคนเจริญขึ้น
กราบนมัสการค่ะหลวงปู่คิดอย่างไรที่เห็นศิษย์เก่าสมาสิกขาได้มารวมตัวกันจัดค่ายยอสให้กับน้องๆสมาสิกขาคะ หลวงปู่จะเห็นยังไง ถ้าหลวงปู่จะเห็นว่าโอ้เชย ไม่ได้เรื่อง ไม่น่าชื่นชม มันจะสมควรไหม มันจะควรเป็นไหม มันก็ชื่นชมมันก็ยินดี มันก็เห็นว่าโอ้โห มันเป็นจิตพัฒนาก้าวหน้าเป็นจิตเจริญของพวกเราเนาะ เข้าใจสาระที่เป็นสาระ เข้าใจสิ่งที่ควรทำในชีวิตควรจะต้องทำอย่างนี้ การที่จะมารวมกันเพื่อที่จะ รวมกันมีพลังที่จะจูงดึง ให้น้องๆเขาได้เจริญขึ้นไปขึ้นไป คนที่เป็นศิษย์เก่าที่รู้ค่าของความเจริญนี้ก็อยากแจกจ่ายให้น้องๆแต่ถ้าคนที่เป็นศิษย์เก่าที่โง่ๆศิษย์เก่าที่ไม่เห็นค่ามันก็ไม่เอาทาน ก็ไม่มา พอ ด่าตัวนี้พอ <laughs> อะ <laughs> อ้าว นี่ละลีลาของหลวงปู่ละ
สื่อธรรมะพ่อครูตอน ศิษย์เก่ามาช่วยจัดค่าย ยอส.เป็นคนเจริญขึ้น